ร้าน ramen เนโอที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น G นะคะ ชามนี้นะคะเนโอเอ็กซ์ตร้า ramen ค่ะ บอกเลยว่าเขาจัดมาแบบเต็มๆ ล้นชามเลยค่ะทุกคน ใครที่ชอบรสเข้มข้นนะคะ ก็สามารถเติมชิชิมิโทการาชิได้นะคะเนโอเอ็กซ์ตร้านะคะ ก็จะได้ไข่ผ่าซีกมาค่ะ2ซีก หมูชาชูแบบจุยซี่มา 2 ชิ้นนะคะ ไก่ชาชูเนื้อนุ่มๆค่ะ ให้มาอีก1ชิ้นค่ะ เส้น ramen นะคะเขามี 2 แบบค่ะ แบบหยักนะคะ เนื้อจะนุ่มๆหน่อยแล้วก็แบบเรียบเนื้อจะ al dente ค่ะป้ากระป๋องเลือกเส้น ramen แบบเรียบค่ะ โดยรวมทั้งหมดแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ แนะนำเลยค่ะทุกคน